โอ้ยแต่ผม
นี่ไหม
บ่ได้หยังเนาะ
งานหลาย
เพราะว่า มันอยู่ต่างถิ่นเขาเจ้ามันบ่ทันถนัดหม่องไปหม่องมา
งวดนี้ก็เต็มอีกเลยเด้อเจ้ามือบ่กล้า เจ้ามือบ่กล้าจะรับเลขเลยเดี๋ยวนี้นะ
บ่ ครับ แต่ว่า เขาเจ้าเขาก็เคลียร์แล้วมื้อเช้านี่ ยังเลยปล่อยใช่ไหม
ปล่อยหาซื้อได้ตัวรีลอตเตอรี่ไว้ตั้งหัวปี เนาะ
ครับ
ได้แล้วแม่นบ่
โอ้ยผมได้ตั้งแต่มื้อเลขออกแล้ว
เออก็บ่อยากเอามาลงแต่ว่า
เนาะ ผมเฮ็ด แต่ว่าผมบ่ทันลงเพราะว่าผู้ใดให้เขาเจ้าเคลียร์ให้ผมแล้วเพิ่น
อ๋อ
ผู้ใดบ่เคลียร์ผมก็
บ่
บ่ให้อีกนะ
โอ้สิให้ค่าน้ำใจอยู่แต่ว่า
ครับ
ว่าสิให้แม่สารคามก็บ่ทันโอนให้เพิ่นยากอีหลี
บ่ ครับ
ยากช่วงนี้หลานออกลูกกับคนตายโอ๊ย
ครับ ครับ
สารพัดมันลืมแหม
อัน มื้อนั้นปล่อยให้เจ้แดงไปแล้ว ผมปล่อยไป อะไรใช่ละผมปล่อยไป738นั่นบ่
ค่ะ
แล้วอะไร436 736ไปแล้วปล่อยมาผมฝันบัดนี้
ค่ะ
ฝันว่ามีเงี้ยนสองชั้นเนาะดึงไม้ เรื่อง สั่นลงมาสองคน แสดงว่าเลขบนบ่ออกโอ้เลขกันสามตัวบ่ออกว่าได้ซื้อสองตัวได้ว่า ผมก็มาเปลี่ยนให้พวกอันนี้ผมก็ให้538
อืม
638ก็จะเป็นคนเอาเอง
คือ
ได้ทั้งบนทั้งล่างดี
คือบ่อั่นหมุนส่งมาให้แหน่
วันนั้นผมเอาสูตรเก่าให้ผมปล่อยพี่แดงตอนนั้นเป็นสูตรใหม่นะ
อืม
สูตรใหม่มันส้นกับสูตรเก่าสองตัวอยู่แล้วนะผมก็เลย เอาหมายความว่ามันบ่ออกตัวแต่สามตัวผมก็เลยมาปล่อยกันเรียกกันลงซะว่า แต่ว่าสองตัวก็ได้ที่เก่าเหรอวะ
นี่บ่ งวดก่อน 738
ได้ผู้ดี ครับ
738 436
ครับ ครับ
736
นั่นแหละผมยกเลิกเลขสามตัวเขาเจ้า ผมก็เลยพวกบอกเขาเจ้าพวกให้ไงผมก็เลยให้ 538กับ638ก็จะหมุนเอาเองได้ไหม
538กับ 638
แล้วก็ ครับ
โอ้ย งวดนี้มันคักงวดนี้
เพราะว่าสูตรเก่าผมก็สูตรเก่าแล้วปล่อยบัดนี้สูตรใหม่มันก็ส้นกันอยู่
งวดนี้คักแล้วคือเก่า งวดนี้คักแล้วแม่นบ่คักแล้วแม่นบ่
ครับ ครับอ้อมแล้ว
อืมคักแล้ว
เอาแล้วบ่
ค่ะเดี๋ยว โอเค ค่ะ เอาเบอร์บัญชีให้เพิ่นแหน่บัดเทื่อ เพิ่นอยากกันให้
ครับเดี๋ยวผมจะส่งไปให้เนาะ
เนาะ โอ้ยบอกโลดสิได้เขียนลงนี่นะ
บ่
แม่น
อัน 020
020
017
017
776
776
928
928
ของ ธ.ก.ส.
ธ.ก.ส.
สมาน สันวิราชครับ
สมานเนาะ
ครับ
สัน สอเสือบ่
ครับ สอเสือ ไม้หันอากาศ นอหนู วิราช วอแหวน สระอิ รอเรือ สระ ซอช้างครับ
อ๋อ นี่บ่
ครับ
ถืกบ่บุ ถืกบ่ถืกก็คือถืกคือเก่าล่ะ ธ.ก.ส. เนาะ 020 โอ้ย แฮงเขียนตัวหนังสือบ่งาม เอาละ
ครับ
020017776928
ครับ
เนาะ ครับ ถูกต้องเนาะ เอา ครับ ว่ามาบัดนี้ เด่นบนบ่
เอา วิ่งบน
วิ่งบน ค่ะ
1 กับ 7
1 กับ 7
เอาสามตัวบัดนี้
ค่ะ
เอ๊ะ ก็บ่ได้หลายได้เลข เลยจับมาใส่ให้พอสี่คู่ซื่อเด้
อ๋อ
อัน 172
172 ค่ะ
175
175 ค่ะ
ขีดเส้นล่างเลยล่ะ 175 ครับ
บ่ ตัวเด่นเลยแม่นบ่
ครับ
มันสิวนเวียนอยู่นี่หลายรอบแท้ ตัวเก่าเนี่ย
เอา
ทั้ง 38 ทั้ง 7
ครับ ครับ เอามานี่ เลขสองตัว 72
72 เนาะ
75
72
72 ก็ขีดเส้นล่างครับ 75 ขีดเส้นล่างไว้ครับ
ตัวมักนี่จ้ะ
ครับ แล้วมานี่ก็ 65
65
79 ตัวกันสองตัวนี่
กันบ่
ครับ เอาวิ่งล่างวันนี้
วิ่งล่าง
5 กับ 3
5 กับ 3
53
โอ้ย เงือดไหล เสียงย่างตำประตูกระจก <laughs> โอ้ อะ
53 เอาแล้วครับ
หาจับคู่เลยบ่ เอาแล้ว เอาแล้ว
ครับ จับ แล้วบัดนี้ก็อัน 63
จับคู่เลยบ่
จับคู่ 53 ครับ
53 ค่ะ
ครับ 63
63
53 กับ 63 ขีดเส้นล่าง แต่ว่าเน้น 53
53 ติ
แล้วก็เนี่ย 52
52
62 มีเท่านี้แหละครับ
62
เขาจะกลับตัวเอาเอง
โอ้
ผมว่า 53 เนี่ยบ่เป็น มันก็ต้องเป็น 53 หรอก บ่เป็น 35 หรอกผมว่า
มันสิวนเวียนแต่ 57 53 อยู่เบิดปีนี่บ่
จักแล้ว เห็นว่า 38
ถืกมาจักงวดแล้ว เอาถามตรงๆ
ครับ
ชักจะไม่มั่นใจ
เบิ่งเด้อ เป็นเรียงมานี่ แต่ 90 ล่างมานี่บ่ทันผิดจักเทื่อ
ส่วนมากออกตารางบ่ ส่วนมากออกล่างบ่
ครับ
บนก็มาออกล่างคืองวดว่างหันแม่นบ่
แต่ก่อนนี่ แต่ก่อนถืกทั้งบนทั้งล่าง แต่สูตรเลขบนมันหัวก็หลุดว่าไง
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าอีกงวดหน้านี่ก็ ถ้าออก 53 นี่ติ หน่อยสูตรนี่ก็จะเด่นครับเยอะ
โอ้
มาเป็น 10 งวดพุ่นนะครับ เป็นงวดที่หนึ่ง
ผู้ใดสิถืกนำเจ้าเนาะ บัดนี้ไปซื้อเจ้ามือก็สิบ่ เขาก็สิขายอยู่มั้งนี่
ขาย
<laughs> มันบ่ตรงกับเจ้าอื่นแหม
แต่ลองเบิ่ง ผมไปซื้อมา ผมไปซื้อลอตเตอรี่มาตัวเดิมแล้วผมฝันดีขนาดนี้
ค่ะ
ครับ ก็สิว่านี่ที่ผมฝัน ผมไปซื้อลอตเตอรี่มา ผมประเดิมมื้อวานนี่ ผมมาฝันว่าไปซื้อท่อ เขาจะเฮ็ดท่อ เฮ็ดห้องน้ำให้นะ ไปซื้อท่อมาห้าท่อน แต่เอาลงหลุมนี่สามท่อน
อ้าว
มันสิไปใส่ผมว่า
เฮ้ย 53 แน่นอนบ่
ครับ เอา ผมว่ามันสิไปใส่ เพราะว่าเห็นบ่ผมเอาปล่อยให้เจ๊แดงงวดมื้อนึงนั่น เฮียนสองชั้น ว่าเขาอยู่ทางเทิง ผมเอาไม้สองท่อนลงมา จังได๋ก็ถืกละเลขสองตัว แต่ว่าบ่ถืกสามตัว ผมเลย
โอ้
เปลี่ยนนั่น
เอ้า
พวกสายตรงผมเลย
เอ้า เอ้า
ผมมาเปลี่ยนเลยว่างวดนั้น 738 นั่นกับ 638
งวดนี้มัน
ผมยกเลิกเบิด
งวดนี้มันสิบ่ถืกสามตัวบ่ซั่น
จังว่า
นี่ 175 นี่สวยเลย
ครับ แต่ว่าผมตัวเด่นนิดนึง 75 แต่ว่าเลขอันนั้นนะ เลขบนนี่ อันหลักร้อยผมมี 1 กับ 2 เด้ แต่ว่าผมปล่อยไปซ้ำนี่
ร้อยบ่
อันของผม อันซุ่มสายตรงผมให้ไป อัน 275
บ่
175 272
อ๋อ เดี๋ยว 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 ให้เขียนแน่ สอง สองหยังเกาะ
สองหลักร้อยนะครับ เอาสองมาใส่
275 บ่
ครับ 275
เอางวดก่อนนี่ก็สอง หลักร้อยก็สอง
272 กลับมาใส่กัน เพราะว่ามันมีหนึ่ง เลข 1 กับ 2 ผมกันเลขหลักร้อยนั่น ครับ
272 275
ครับ
โอ้ มันก็มีแค่สองตัวแนวนี้เนาะ
ครับ
72 75 72 75
ครับ
โอ้ สองตัวหนึ่ง
หรือมันสิได้ถือเลขสามตัวพร้อมโอ้งวดนี้ผมว่า
น้อยเนาะ วิ่งบน
ผมมาประเดิมผมเสี่ยงเบิ่ง
สวยสวย
อะไรครับ
เอาปีที่แล้วมันออก17หรือ71มื้อนี้มื้อวันที่30น่ะ ฮะ
จังหวะ
มันออก17เด้ หรือ07อ๋อมันออก07
ครับครับ
อืม ปีที่แล้ว
แต่ว่านี่ถ้ามันออกนี่ในสูตรของผมนะ ถ้ามันออก571นี่สองผมสิไปไว้ใส่
อืม
เพราะว่าสูตรกระเด็นคือกันสอง ถ้ามันออก275นี่กับหนึ่งผมสิไปไว้ใส่ผมเลยจะเอามาหมุนใส่กันอยู่ในนี้รู้แต่ได้กันมันต้องซ้นอยู่แล้วผมมา
อืม อ๋อ
71 72มันนี่มันสิไปใส่ผมมาหมุนให้เขาจะหมุนกันเองอยู่นี่
175 172อยู่นี่ล่ะติ
ครับ
แต่ว่าคือสิบ่เป็น12ดอกมั้งเนาะ
โอ้เป็นไปได้ยากหรอกผมว่า
คือสิบ่เป็น12 15ดอกนะแต่เป็นคือสิเป็น17แม่นบ่
หนึ่งสองอันเจ็ดผมสิไปไว้ใส่บัดนี้เลขเด่นอันดับหนึ่งผม
อ๋อ อ๋ออ๋อ7 71โอ้ย7คือตัวเด่นเนาะ7คือตัวเด่นโอ้
ครับ ครับ
รู้แล้วว่า เจ้าคือกันกับของเออเดี๋ยวก็สร้างเถาะ
ครับ
<laughs> สิคือกันกับของไผลงคลิปไปแล้ว
ครับ
อ๋อของเพิ่นก็ได้7กับ8ของเจ้าได้7กับ1 มันตรงกันก็จัดใส่กันก็ได้เนาะ
ครับ บ้านนี้สูตรที่ผมเด่นงวดมื้อหนึ่งผมเด่นสามมันวะงวดนี้ได้หนึ่ง
จ้ะ บ่
มันก็ยาวมาตลอดคือกัน
อ้าว อ้าว
บ้านนี้ผมก็เลยว่ามันเสียไปไส ผมว่าเปอร์เซ็นต์สิออก
อืม เป็นเก้าได้บ่
175นี่เปอร์เซ็นต์หลายกว่าหมู่
เป็น
เลขนี่
เป็นเก้าได้บ่
ติดตาม ครับ
เป็นเก้าได้บ่
ผมว่าเก้านี่คือหลุดมายากแต่ผมเอา79ไว้กันไว้ซื้อได้นี่
บ่79 79ตัวรอง
ครับ
มันสิเป็นไปได้บ่95น่ะตัว95กับ94
ครับ
91น่ะ
ผมบ่มักจังซั่นเพราะว่าเลขถ้ามา95นี่เก็บผมสิไปไว้ไสบัดเนี่ยเอา
ถ้าสิออก 57สิไปไว้ไส
นี่ล่ะผมวิเคราะห์ของผมคือกัน เพราะมันกระเด็นมาบ่ทันคิดจักเที่ยคือกันเลขเด่น
อืม หลักร้อย
นี่ล่ะ งวดนี้น่าลุ้นอยู่
อืม1กับ7ที่เลขเขาเจ้ามา4
บ่
แม่นเลขข้างบน
ครับ
ล่างบนล่างแล้ววะมา4
ครับ
แต่ของเจ้าบ่มา 4เนาะ
นี่แหละ
ของ
มันสูตรของไผสูตรของมันเนาะ
แต่ว่า11มันมาตรงกันเบิดนั่นนะ
ครับ
มันเลยขัดกันอยู่ในงวดนี้นะ
เนี่ย
เซียนใดสิถูกเนี่ย
จังว่า ดวงไผดวงมันนะ
<laughs> เนาะ
ที่นี่เนี่ยผมก็ต้องถือละเลขล่างผมว่า
เอาฟันเลขล่าง 53เนาะ
ก็ ครับ
เลขบนตัวเด่นที่สุดก็คือ75เนาะ
ครับ
75
ผมมักหลายกว่าหมู่คือ75
โตมาเสริมนี่จิเป็น71ได้บ่
มันก็จะหมุนกันเองนะครับเพราะว่ามันหนา
เนาะ มันบ่เด่น
เพราะว่า 7 7กับ1 7กับ1เลขเด่นนี่แม่นบ่ล่ะ
จ้ะเด่นตัวเด่น
ครับ
เด่นตัวเด่นสิมาใส่กันบ่
ครับ
อืม
เห็นบ่83
แม่น
แม่นบ่ครับ
เออ
มันคือมานำกันได้ก็ซะ
เออแม่น
อัน8กับ2คือมานำกันได้
เออเจ้าเด่น8กับ2เนาะ
ครับ
เออแล้วก็เด่น
งวดมื้อหนึ่ง8กับ3
เด่น8กับ3อ้าวจัด7117ไว้พร้อมซั่นเนาะ
ครับ
เนาะ ตัวกัน
นี่ล่ะเลข
ก็เป็นตัวกัน
เด่นเฮาเอามองข้ามมัน
ก็เป็นตัวกันอีกตัวหนึ่งก็ได้7117เนาะ
ครับ
อ่า เอา ก็สิเด่นแล้วเนาะ
จังว่า หนารุ่นรอบนี้เพราะผม ประเดิมผมฝันดีคือกันเอาไปปล่อยอีกเจ้แดงอยู่รอบนึงนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊แดงวางสายเดี๋ยวโอนค่าขนมให้ จั่นเลย
ครับผม
ยาก ยากอีหลี โอเค อ้าวรับสายไปแล้ว ขอบคุณนะคะเซียนส่องดาวเซียนส่องดาวค่ะท่านผู้ชมเนาะนี่คือเบอร์บัญชีธนาคารเพิ่นธ.ก.ส.เนาะค่ะ เนี่ย แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ในงวดวันที่30 ธันวา64นะคะ โชคดีนะคะร่ำร่ำรวยๆพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อรีบไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะท่านผู้ชม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่กับ หวยช่างเนาะค่ะหวยช่างนะ ได้มาแล้วค่ะกด ติดตาม ปักหมุดรอเลยค่ะหวยช่างนะคะจะรีบลงให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันลงให้เจ้ามือย่านเลยนะ <laughs> เจ้ามือกันนี้ไปหลายไล่ละกันท่านผู้ชม ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะเนาะ รอนะคะคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat.
You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. And there's no more fears left in me. I can see you light my